สวัสดีครับ หมองนี้ร้อยเอ็ดฟาร์มฮักครับ มื้อนี้เราก็มา เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ เปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิกน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ คูโบต้า L สามหกศูนย์แปด SP นะครับ วันนี้มาดูครับว่า น้ำมันไฮดรอลิก จะใช้ของน้ำมัน ยู ดี ที น้ำมันเกียร์นะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตรนะครับ ก็คำแนะนำบอกว่าให้เปลี่ยนทุก สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ เลยเวลามาเยอะแล้วนะครับ ดูหน้าปัด นะครับรถคันนี้นะครับใช้งานไป เจ็ดร้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้มาเกินครึ่งนะครับ ปกติก็ สี่ร้อย สี่ร้อย ชั่วโมงเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็เลย เกือบสองเท่านะครับ เกือบแปดร้อยชั่วโมงแล้วนะครับ ก็วันนี้มาดู สีน้ำมันนะครับไฮดรอลิกนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมา นี่เรามาดูเครื่องมือนะครับ น้ำมันที่ต้องใช้นะครับ มาดูเครื่องมือก่อนเลยนะครับ ก็จะมี บล็อกนะครับ ก็แก๊กนะครับ เบอร์ยี่สิบสอง อ่านี่คือเบอร์ยี่สิบสองนะครับ หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เบอร์สิบสี่ นะครับ อ่าเบอร์สิบสี่ นะครับ แล้วก็มีกรองนะครับกรองไฮดรอลิก กรองตัวนี้นะครับไฮดรอลิกนะครับของแท้ของคูโบต้านะครับ แล้วก็มี อ่า กลวยนะครับ แล้วก็ถังรอง ก็ขาดไม่ได้คือน้ำมันนะครับ น้ำมันไฮดรอลิกนะครับของคูโบต้าตาช้างนะครับ ก็ใช้ประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตรนะครับใช้ ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตร ก็ ใช้สองถังนะครับ ใช้ของคูโบต้านะครับ หลังจากที่เราเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็ มา ดูน็อตนะครับ ที่ต้องคลายถ่ายน้ำมัน ไฮดรอลิก ไฮดรอลิกนะครับ หรือน้ำมันเกียร์นะครับ ว่ามีตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ก็ เนี่ยตำแหน่งที่หนึ่งครับตัวนี้ครับ มุดมาใต้ท้องนะครับ ตรงที่เราใต้เบาะเรานั่งนะครับด้านล่างนะครับ เฟืองกลับนะครับเฟืองขับ ที่ใต้เรานั่ง มุดเข้ามาด้านล่างเลยอันนี้คือล้อ ด้านขวานะครับ ถ้าเราไปนั่งขับ อันนี้คือล้อด้านซ้ายนะครับ อ่ะ อันนี้คือน็อตตัวแรกครับ ที่ต้อง ถอดออกนะครับ ก็จะระบายน้ำมันออกนะครับ คือน็อตตัวนี้นะครับ ใช้บล็อกเบอร์ยี่สิบสองในการขันออกนะครับ นี่คือตัวที่หนึ่งครับ ดูตัวที่สองคือตัวนี้นะครับ ใช้บล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ ถ่ายตรง เฟืองเกียร์นะครับ ด้านด้านขวา นะครับตัวที่สามคือตัวนี้ ถ่ายตรงเฟืองเกียร์ด้าน ซ้ายนะครับ น็อตตัวนี้ใช้เบอร์ยี่สิบสอง ครับ ขันออก น็อตตัวนี้จะไม่ค่อยแน่นนะครับ เพราะว่า ขันให้ตึงมือนะครับ เพราะกันแค่น้ำมันนะครับ หลังจากเราถ่ายออกมาเสร็จแล้วครับ ก็มาดู สีของน้ำมันนะครับ ที่ผ่านการใช้งาน มาเจ็ดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับโอ้ดำ นะครับ อ่า ก็ ยัง ตอนเทก็ยังใสอยู่นะครับ อันนี้คือสีของน้ำมันนะครับ ผ่านมาแล้วเจ็ดร้อยชั่วโมงนะครับ หลังจาก เราถ่ายน้ำมันจุดที่หนึ่งเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการล็อก เอาพอตึงมือนะครับ เพราะมันมี แหวนกัน แหวนรองกันซึมนะครับ จุดที่น้ำมันตรงนี้ก็ประมาณ สิบแปดลิตรนะครับ สิบแปดลิตรนะครับ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็แสดงว่าเหลืออยู่ตรงนี้ประมาณฝั่งละห้าลิตร จุดที่สอง ก็ระวังน้ำมันพุ่งนะครับ เวลาเราเปลี่ยนนะครับ นี่คือจุดที่สอง ฝั่งละห้าลิตรนะครับทั้งหมดมี ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตร ขันเข้าให้พอตึงมือนะครับ อ่าจุดที่สาม ฝั่งด้านนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยน ไส้กรองนะครับ ด้านบนครับ อ่าต่อเลยนะครับหลังจากที่เรา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันไฮดรอลิกด้านล่างนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็ อ่าขั้นตอนต่อไปก็คือ เปลี่ยนไส้กรองนะครับไส้กรองไฮดรอลิกนะครับ อ่า ก็คือทิปนะครับก็คือ เราเปลี่ยนน้ำมัน อ่าน้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับต้องเปลี่ยนกรองทุกครั้งนะครับเพราะว่าอ่ากรองมีหน้าที่กรองเศษนะครับ ส่วนที่สึกหรอนะครับ จะมาเก็บไว้ที่นี่นะครับแล้วก็ อ่าน้ำมันจะสะอาดขึ้นนะครับ ต้องเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ อ่าเครื่องมืออุปกรณ์ต้องใช้ก็คือ อ่า ประแจตัวนี้ครับตัวนี้แถมมากับรถนะครับ เตรียมถังรองด้วยนะครับ กรองตัวนี้ จะอยู่ด้านขวานะครับ ตรงใต้คันเร่ง อ่าขันปก เรียบร้อยครับ กองเก่านะครับ เปลี่ยนกอง
ธรรมดาเขาให้เปลี่ยนเป็นชุดมันบ่แม่นติ
อืมเปลี่ยนเป็นชุด
ว่าคนน้อยไปกิน ต้นถั่วดินดีแต่ว่า กินไปแต่ละหากสองหากแล้วกันยำมัน เห็นเห็นก็ได้
นี่ขันพอตึงมือนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนกรองน้ำมันไฮดรอลิกเสร็จแล้วนะครับ สีขาวๆนะครับ นี่คือของใหม่นะครับ ก็ มาดูจุดเติมนะครับ จุดเติมน้ำมันอยู่ด้านหลังนะครับคือหมุนฝา ปิดสีแดงๆออกนะครับ แล้วก็ หาสายยางเก่ากับกรวยนะครับ มา ต่อกันเพื่อที่จะเทน้ำมันเข้าไปนะครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบมากนะครับ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับง่ายๆนะครับ น้ำมันที่ใช้ ยี่สิบแปดจุดห้า ลิตรนะครับ เราก็เติม สองถังถังที่สองก็ มาสังเกตตัววัดนะครับ ตัววัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง ใต้พวงมาลัยด้านตรงเบาะคนขับนะครับนั่งขับ ก็มาเช็คดูนะครับ ก็ให้อยู่ในระดับขีดบนนะครับ อ่าอย่าให้เติมเกินนะครับ ก็ประมาณขีดบนนะครับ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกัน แล้วค่อยมาเช็คนะครับ ค่อยๆเติมนะครับ ขณะเติมก็ระมัดระวังนะครับระวังจะล้ม